จุฬา
จุฬา จุฬา นี่
พุโต
อันนี้ก่อน อันนี้อะไร
อัง
อ่าน อ่านไหมเดี๋ยวแม่พาอ่าน
อัง
อ่านเราต้องอ่านทุกวันรู้ไหมลูก อันนี้อะไรคะ อะไร
ไข่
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 อันนี้อะไรคะ
หม้อ
อันนี้อะไรคะ
กุ้ง
ขวด
ขวด
อันนี้อะไรคะ
ข้าว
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 อันนี้
กุ้ง
คน อันนี้
ปูน
อะไร
ข้าง
ทาง
งู
งู
จัน
จาน
ชิง
คิง
ช่าง
ช้าง
โช
โซ
แช่
เชอ
แช่หญิง
หญิง
เรือตา
ดา
ตา
ตัก
หัน
ฐาน
หันข้าว
มนโท
ปูนข้าว
เท้า
ข้าวเน้น
เนน
เอ
เดช
เต่า
เตา
สูง
หนู
อัง
หาน
ปู
ธง
ปูหนู
หนู
ไม้สูง
ไม้
ปลา
ปลา
ทิ้ง
ผึ้ง
หัน
ฝา
ฝาพัน
พาน
กวางตัง
ฟัน
ฟันเข้า
เทา
มา
มา
ยักษ์
ยักษ์
ยือไป
เรือไฟไฟ
ลิง
ลิง
เว้น
แหวน
มา
ศาลา
มาตะมึง
สอฤาษ
หนี เสีย
เสือ
เสีย
ไม่ใช่เสีย
ที่
หีบ
ที่เจือ
จุฬา
อัง
อ่าง
พุโต
หุกตะโตเก่งจังเลย ให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลหน่อย อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย อย่า
อัง ชน
ช้อน
สองสอง
แม่แกหมกไก่นะครับ
อุ้ย สวัสดีจ้า ถ่ายคลิปบ่
โดนเติบแล้ว
เจ๊ มันจะสอนอันนี้นี่ดีตัวบ่ให้ลูก
หมกไก่ครับผม หมกไก่ โอ้โหเดี๋ยวแกหมกเดียวก็ได้เพราะว่าแพ่ว่ามื้อเช้านี่กิน
หมกไก่ใส่ปี
อะไรนะ
อา มา อามา
หนูจะถ่ายเองเหรอ
อา
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อกดให้
อา
action เองนะโอเคโอเคโอเคเอาใส่เดี๋ยวพ่อป้าเอาใส่
ใส่
เดี๋ยวเอาใส่แป๊บนึง เดี๋ยวหนูกดเลยนะ Action
นั่งนั่งเขาบอกให้นั่ง
ไปบอกแม่นั่ง
โอ้ แม่นั่งแล้วอย่า
นั่งดีๆ กับข้าวมันได้แล้ว
อา
มากด action
กินวะ
อ๋อกล่องคือมั่วๆนี่จับบ่
กินกิน
เดี๋ยวจะสดด้วยพี่น้อง
แม่เฮ็ดให้ แม่เฮ็ดให้ นี่ทำอันนี้อันนี้ไม่เอา นี่ ทำดีๆทำดีๆ กินกินน้ำ
อีท อีท จะไปไหน ไปกินข้าว
มา
มา
กินน้ำกัน เดี๋ยวไปกินสลัดที่ก่อน
โอ้ เอาน้ำมาให้กินหน่อย โอ้ยแม่จ๋าหุงข้าวเผื่อลูกพรุ่งนี้เหรอ
มื้อนี้ข้าวต้มมันเน่ๆดีกว่า
เออแจ๋ว ทำข้าวต้มให้แก แกกินเยอะนะข้าวต้ม พี่เนี่ยกินอะไร
พี่เน่อย่าวางใส่พื้นรู้ไหมคะถึงถูแล้วมันก็สกปรกรู้ไหมคะ นี่แม่ให้วางใส่ในนี้ ไปแล้วพ่ออยากให้เจ้ามองอยากให้เจ้ามอง พ่ออยากให้เจ้ามอง
พี่เน่อย่าทำนะอย่าไปกดกล้องพ่อนะ พี่เน่ action 1 2 3 action แม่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  ทำ act